ตอนนี้สาหัส
รายที่สี่เป็นชาย
เป็นไรครับใช่ คนไหน ตอนนี้สาหัส
รายที่สี่เป็นชาย รายที่สี่ที่ขาดก็แค่ข้างไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเขาลุก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเงียบก่อน ทำแผลก่อนไหมมีแผล
มันรถมันเหตุการณ์เป็นไงรู้ไหม
อ๋อผมขับมาเลนผมเฉยๆแล้วคันนั้นเขามาชนตูดผมฮะ
ชนตูด
ครับ
ชนตูดแล้วยังไงอีกอ่ะมันเป็นชนหลายคัน
แล้วก็ ไม่อีกคันอีกสองคันเขากำลังจอดชะลอดูผมฮะแล้วทีนี้เขาก็เลยชนกันต่อฮะ
อ๋อ
เกิดอุบัติเหตุกัน ก่อนหน้าผมแป๊บนึงครับ
ครับแล้วยังไงฮะพี่
ก็ผมมาตรงกลางเนาะไอ้คันนี้ขวางกลาง ผมก็เลยหักออกขวา
ครับ
ผมจะหลบแล้วก็พยายามหักเข้าซ้ายอยู่กำลังจะเข้าซ้ายแล้วข้างหลังมาก็ชนเลย
ชนที่เลยอ๋อ
ข้างหลังมาเร็วครับข้างหลังมาเร็ว
อืม
แล้วเขาค่อยๆหักหัวมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะดูอะไร
อ๋อ
ไม่มีเลยสักคันหนึ่งมันมีแต่รถชนกันอยู่แล้ว